สวัสดีค่ะ เจอกับครูดานะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ วันนี้เราจะเรียนเนื้อเรื่องนะคะ ในบทที่เจ็ดนักคิดสมองใสนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันเพื่อที่จะทราบว่านักคิดสมองใสเรื่องนี้ได้มีการทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ถ้านักเรียนเตรียมหนังสือแล้วนะคะ เปิดหน้าหนึ่งร้อยหกนะ นักคิดสมองใสแล้วเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนที่สนิทกันมาก คือ พี่ส้มป่อย โมง และน้องข้าวเม่า เพราะบ้านของแต่ละคนอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียน หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว ก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป เช้าวันนี้ทุกคนมาบ้านพี่ส้มป่อย วางแผนกันว่า หลังจากดูโทรทัศน์ รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด แล้วจะลงไปเล่นโยนห่วงที่หน้าบ้าน แต่ก็แต่ยังไม่ทันได้ลงไปเล่นฝนก็ตกลงมาสู้ใหญ่ ครู่เดียวก็หยุดและแสงแดดแผดจ้าทันที ทุกคนร้องออกมาโดยไม่ได้นัดหมายพร้อมตบมือเป็นจังหวะ ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง พี่ส้มป่อยร้องต่อทันทีว่า เด็กดีตีถังเสียงดังโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊ก เด็กๆพากันหัวเราะและร้องตามพี่ส้มป่อย น้องข้าวเม่าออกไปยืนที่นอกชาน โอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจัง มีตั้งหลากหลายสีแน่ พูดพร้อมกับชี้ให้พี่ๆดู อยากเล่นกับรุ้งจังเลย พวกพี่ๆยิ้ม คิดว่าน้องพูดเล่น แทนที่พี่ส้มป่อยจะปฏิเสธกลับบอกว่าตกลง เดี๋ยวจัดให้ พี่ส้มป่อยเดินไปหยิบขวด ฉีดน้ำพรมผ้า ไปไปลงไปข้างล่าง เราจะไปทำรุ้งเล่นกัน น้องๆทำหน้าสงสัย ทั้งหมดลงไปยืนกลางแจ้ง พี่ส้มป่อยบอกให้ทุกคนหันหลังให้ดวงอาทิตย์ แล้วพี่ส้มป่อยก็ยกขวดขึ้นสูง ฉีดน้ำออกมาเป็นฝอย ละอองน้ำเมื่อกระทบแสง เมื่อกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้งเจ็ดสีสวยงาม น้องข้าวเม่าและน้ำใสส่งเสียงกรี๊ดกราดตื่นเต้น ทุกคนผลัดกันฉีดน้ำ โมงถึงกับออกปาก เล่นได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะ แต่พี่ส้มป่อยบอกว่า ถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสิ นี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว น้องๆหัวเราะ แล้วพี่ส้มป่อยรู้ได้ยังไงว่าทำอย่างนี้แล้วเกิดรุ้งกินน้ำภูผาถาม พี่ก็อ่านหนังสือนะสิ อยากรู้อะไร สงสัยอะไร หาหนังสือมาอ่าน แล้วก็ทดลองดู แล้วก็ทดลองทำด้วยตัวเอง รู้ไหมว่ารุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น จะเกิดหลังฝนตก เฉพาะตอนเช้าหรือตอนเย็น พี่ส้มป่อยอธิบาย พี่ส้มป่อยเก่งจังเลย น้ำใสตบมือนำ ทำให้เพื่อนๆทำตาม พี่ส้มป่อยเลยยิ้มหน้าบาน อ้าว ขึ้นบ้าน พี่จะทดลองอะไรให้ดูอีกอย่าง พี่ส้มป่อยบอก น้องๆรีบเดินตาม ต่างสงสัยใคร่รู้ว่าพี่ส้มป่อยจะทดลองอะไรอีกนะ พี่ส้มป่อยบอกว่า พี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้ แล้วนักวิทยาศาสตร์ส้มป่อยใช้มีดผ่ามะนาว เขี่ยเมล็ดออก บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วย แล้วให้ทุก ลองชิม เป็นการยืนยันว่าน้ำมะนาวเปรี้ยวจริง จากนั้นพี่ส้มป่อยก็เติมน้ำเชื่อม เหยาะเกลือ นิดหน่อย ใช้ช้อนคน เติมน้ำแข็ง แบ่งใส่ถ้วยให้ทุกคนดื่ม อื้อหือ หวานดี มีเปรี้ยวนิดๆ อร่อยจัง โหม่งพูดออกมาเป็นคนแรก ภูผาดูเหมือนจะคิดได้ทัน หัวเราะดังลั่น นักวิทยาศาสตร์ส้มป่อยทำน้ำมะนาวให้เรากินนี่เอง ทุกคนคิดได้ เลยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่นี่ก็เป็นผลจากการทดลองนะ ที่ทดลองทำมาหลายครั้งแล้ว ถึงได้รสชาติที่อร่อยอย่างนี้ พี่ส้มป่อยบอกด้วยความภาคภูมิใจ อ่าเป็นไงล่ะคะเนื้อเรื่องจบไปแล้วนะคะ กิจกรรมสอง อย่างในเรื่องนี้นะคะที่เด็กๆได้ทำกันก็คือการทำรุ้งกินน้ำโดยการฉีกน้ำนะคะให้เกิดสายรุ้งและก็ทำน้ำมะนาวหวานนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปการบ้านในวันนี้ของนักเรียนก็คือการทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าอ่าในหน้าที่หกสิบแปดเป็นแบบฝึกหัดนะคะท้ายบทที่เจ็ด เขียนเลขลงใน ดอกไม้ดอกนี้นะคะตามลำดับเรื่องนักคิดสมองใสนะคะให้นักเรียนอ่านแต่ละข้อนะคะว่า ข้อใดเนี่ยน่าจะ เป็นเหตุการณ์ที่เริ่มต้นนะคะและก็สุดท้ายแล้วอ่ะข้อใดที่เป็นเหตุการณ์สุดท้ายสุดนะคะนักเรียนก็ต้องอ่านเนื้อเรื่องก่อนนะคะถึงจะทราบว่าเหตุการณ์ลำดับขั้นตอนเป็นไปมาอย่างไรนะคะเอาเป็นว่าชั่วโมงนี้จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในชั่วโมงถัดไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ